สวัสดีครับผม คุณครูครับผม
โอ้
มาเฮ็ดหยังน้อ สวัสดี ครับมื้อนี้
โอ้ย เกษียณแล้วก็คิดฮอดโรงเรียนละเอ้ย
โอ้ เกษียณไปตั้งหลายปี เป็นไงครับ สบายดีบ่น้อครับ
โอ้ย มันกัน เอาพื้นสบายก็บ่ปานใดดอก มันยากแต่บ่มีเงินใช้บ่เฮ้ย
เอ้า
เกษียณไปแล้วเงินเดือนบ่คือเก่าเด้ มันลดลงค่าเนี่ยนะ เออ เบิดเดียวก็ใช้เบิด เบิดเดียวก็ใช้เบิดนี่นะ
โอ้ เป็นตาหน่ายเนาะพ่อเนาะ
โอ้ย สิตายแล้ว สิตายแล้ว บ่มีเงินใช้ละเอ้ย
เอา มันสิไปยากหยังครับ เกษียณไปแล้ว ผมได้ยินว่าอยู่สมหวังเงินสั่งได้ครับ เขามีสินเชื่อเพื่อข้าราชการบำนาญนะครับผม
เออ สมหวังเงินสั่งได้
แม่นครับผม
บำนาญก็กู้ได้
แม่นครับ กู้ได้ครับ
เอา สั่งว่าแท้
ผมลองไปถามเพิ่นเบิ่งนะครับเด้อ เนี่ย อันอยู่อันสาขาวังสะพุงใกล้ๆ นี่ครับผม ลองเบิ่งนะครับ
สมหวังเงินสั่งได้ ข้าราชการบำนาญก็กู้ได้วะเนี่ย <laughs> เอาเพิ่นกู้นี่มักคือสิตายนี่ บ่กู้ซุแนว บ่กู้แต่ลูกระเบิดค่อยนะ <laughs> ไป สมหวังเงินสั่งได้เนาะ
ครับผม ลองเบิ่งนะครับ อันคันมันดีเพื่อผมแนะนำไปครับพ่อ
<laughs> ขอบคุณมาก ขอบคุณหลายๆ
ครับผม ขอบคุณนะครับ
สวัสดี ป๊าด สมหวังเงินสั่งได้ งานเพิ่นมาเป็นลงอองดีคักแท้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่ต้องถอดรองเท้าค่ะ เข้ามาได้เลยค่ะ
งานตัวแปลนคักน้อย
แม่นจ้า มื้อนี้คุณพ่อติดต่อหยังจ้า
อยากมากู้ อยากมายืมเงิน
แม่นบ่ค่ะ อายุพอได้แล้วเนาะ
60 ปลายแล้ว
แม่นบ่จ้า
กู้ได้บ่
กู้ได้ มีสินเชื่อสำหรับผู้เฒ่าผู้แก่พร้อมจ้า เชิญนั่งทางในก่อนจ้า
จัดไปจ้า อีน้อยอยากกู้ไปกู้หางได้ เขาก็บ่ให้ เขาตีว่าพ่อเฒ่าแล้ววะเด้ บัดนี้ครูน้อยอยู่โรงเรียนเก่านะ บอกว่าให้มาสมหวังเงินสั่งได้เด้อ ผู้เฒ่ากู้ได้ มันแม่นแท้ติน้อย
แม่นแท้อีหลีจ้า โตนี้นะคะ เป็นสินเชื่อเพื่อข้าราชการบำนาญโดยเฉพาะเลย เราเกษียณอายุมาแล้ว เราไม่เฒ่าอยากแต่แข้วนะคะ เอวเรายังดีอยู่
ว่าดีใช่ปะ
แม่นจ้า คุณพ่อ กู้ได้ตามสิทธิ์บำนาญเลย 900,000 ก็ได้ 900,000 ตามสิทธิ์เลยจ้า ล้านหนึ่งก็ได้ล้านหนึ่งตามสิทธิ์เลย มื้อเดียวได้เงินค่ะ
วันเดียวได้เงิน ป๊าด สุดยอดแท้วะ จัดการให้พ่อเลยเนาะ จัดการเลย
ได้เลยจ้า ได้เลย มื้อเดียวได้เงินค่ะคุณพ่อ
ข่าวดีสำหรับข้าราชการบำนาญที่สมหวังเงินสั่งได้ มีสินเชื่อเพื่อข้าราชการบำนาญ กู้ได้ตามสิทธิ์บำเหน็จตกทอด กู้ได้เป็นล้านพี่น้อง มื้อเดียวรับเงิน โอ้ย ชิวๆ มากเลย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 064-585-5895 064-585-5895 สมหวังเงินสั่งได้ สาขาวังสะพุง ออกจากสี่แยกอุดรมา หันหน้าเข้าตัวเมืองวังสะพุง ข้ามแม่น้ำเลยมาน้อยเดียว ก่อนฮอด ธ.ก.ส. ตรงข้ามณัฐพงษ์มอเตอร์ สมหวังเงินสั่งได้ อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ สวัสดีครับ